อร์เจ็ด รสนาโตสิตระกูล เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด รสนา
ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ในครั้งนี้นะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วทำไมถึงต้อง เลือกคุณรสนาโตสิตระกูลเบอร์เจ็ดทำไมต้องเลือกคุณรสนาหัวใจสำคัญมีอยู่ สองสาม ประเด็นหลักๆตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็ตามสงครามโลกก็ตามมันทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วเลยโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของ ประชาชนไทยเนี่ยรวมทั้งทั่วโลกแหละนะก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันถ้า เราได้รับคนที่ไม่ดีเข้ามา บริหารประเทศ มันก็ยิ่งย่ำแย่เข้าไปใหญ่เลยนะ ถ้าคนไม่ดีคนขี้โกงเข้ามาเนี่ยจะทำให้ โอ้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพ รวมทั้งคนไทยเราก็จะลำบากหนักหนาสาหัสเข้าไปอีก ในขณะที่ปัจจุบันนี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะ จากสถานการณ์โควิดจากสถานการณ์สงครามโลก รวมทั้งภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆนะมันทำให้เศรษฐกิจต่างๆมันย่ำแย่ไปหมดอยู่แล้วตอนนี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องได้คนดี มีศีล มีความซื่อสัตย์สุจริต นะมีความกล้าหาญ มีปฏิภาณปัญญามีความสามารถในการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมซึ่งคุณรสนามีคุณสมบัติดังกล่าวดีที่สุดตอนนี้ในบรรดาผู้สมัครทุกท่าน ที่สมัครผู้ว่ากทมตอนนี้ถ้าประชาชนไทยถ้าชาวกรุงเทพได้ คุณรสนามาบริหารกรุงเทพมหานครจึง จึงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดณเวลานี้ จะทำให้ นะเกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจนะสังคมสิ่งแวดล้อม เพราะคุณรสนานั้นเป็นคนที่มีทั้งความซื่อสัตย์เป็นทั้งคนที่มีความรู้ความสามารถที่ได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถกันมาแล้ว ได้เสียสละให้กับสังคมมาแล้วผลงานปรากฏเด่นชัดไม่ใช่ยังไม่มีผลงานปรากฏเด่นชัดนะคุณรสนาก็โดดเด่นที่สุดในเรื่องการไม่โกง ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและยังมีความรู้ความสามารถที่พิสูจน์มาแล้วด้วยว่าเด่นชัดพิสูจน์ความรู้ความสามารถมาแล้วว่า สามารถปราบโกงสามารถแก้ปัญหาสามารถพัฒนานะสังคมไทยของเราให้ได้รับประโยชน์นะซึ่งคุณรสนาได้ทำมาแล้ว ยิ่งในเรื่องของคุณธรรมนั้นก็โดดเด่นกว่าคนอื่นนะเด่นชัดกว่าคนอื่นทำให้ประชาชนมั่นใจได้มากกว่าคนอื่น เพราะว่าคุณรสนานั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตกล้าหาญ เสียสละ นะมีปฏิภาณปัญญาความสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมการประพฤติปฏิบัติของคุณรสนาต่อเนื่องยาวนานนั้นเป็น ข้อยืนยัน เป็นข้อยืนยันเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณรสนาเป็นคนเช่นนั้นคนซื่อสัตย์สุจริตมีศีลธรรมเช่นนั้นอันนี้เราจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อชาวกรุงเทพมหานครและก็ชาวไทยยิ่งจากนโยบายต่างๆที่พูดไปนั้นเด่นชัดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาวกรุงเทพมหานครและก็ส่วนรวมของประเทศชาติในสถานการณ์อย่างนี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้คนดีและกลุ่มคนดีสานพลังกันกอบกู้กรุงเทพมหานครกอบกู้ความเป็นอยู่ของชาวกรุงเทพมหานครและก็ประเทศไทยของเราสังคมไทยของเราขึ้นมาไม่มีช่องทางอื่นเลยที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้พระพุทธเจ้าก็ตรัสเลยเอเสวะมัคโคนทันโยทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์ก็คือการอาศัยมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์จึงเป็นครั้งสำคัญเป็นเหตุการณ์เป็นกาลเวลาที่สำคัญชาวกรุงเทพมหานคร จะเลือกอนาคตของตัวท่านเองคนที่เกี่ยวข้องสังคมประเทศชาติว่าจะเลือกไปสู่ประโยชน์สุขที่แท้จริงหรือจะเลือกความหายนะถ้าเลือกคนดีมีศีลก็ไปสู่ประโยชน์สุขที่แท้จริงถ้าเลือกคนที่ไม่ดีก็ไปสู่หายนะไปสู่ความเดือดร้อนเลวร้ายทั้งหมดอยู่ที่วิจารณญาณของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่จะตัดสินใจเลือกใครถ้าเทคะแนนให้คุณรสนาก็จะทำให้คะแนนมันไม่แตกกระจายคะแนนของคนดีมันจะไม่แตกกระจายเพราะถ้าไปเลือกกระจายกระจายกระจายกันไปคะแนนจะน้อยและสุดท้ายก็แพ้คนชั่วตอนนี้ต้องเสียสละถ้าคะแนนของคนดีกระจายแพ้คนชั่วรอบนี้ แต่ถ้าคะแนนของคนดีกระจุกรวมไปอยู่คนใดคนหนึ่งซึ่งดีเด่นชัดขึ้นไปนะนั่นแหละคนดีจะชนะรอบนี้วัดกันอยู่แค่ตรงนี้ มันมีวิธีเดียวที่คนดีจะชนะคือเทคะแนนให้คุณรสนาซึ่งเป็นคนดีที่โดดเด่นที่สุดทั้งคุณธรรมและความรู้ความสามารถอ้าวเป็นกำลังใจให้กับคุณรสนาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะชาวกรุงเทพมหานคร แล้วก็ชาวไทยนะ เลือก คนดี มีศีลมีความซื่อสัตย์เสียสละ นะกล้าหาญมีปฏิภาณมีความรู้ความสามารถเป็น ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือคุณรสนาโตสิตกุลเบอร์เจ็ด สู้ๆ
เบอร์เจ็ด รสนาโตสิตระกูล เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด รสนา